ครับนี่ก็พบกับพี่เดงงัวงามครับช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเลาะทงเลาะทาครับ หาสอนฮวกครับมื้อนี้ ทีมงานมาหาสอนฮวกกบมาติดตามพี่เดมาว่าสิได้หน่อยได้หลายมื้อนี้ก็ เข้ากระทันในบ้านเนาะพี่น้องเบิ่งน้ำท่วมเลยสูบน้ำออก สูบน้ำออกมันตึบตับตึบตับอยู่น่ะคันบ่สูบออกก็สิบ่ได้หวาน คันสิล้อดำก็สิโดนโพดบ่ได้มีกล้า มาสอนฮวกครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องมาเบิ่งติดตามมีหนม มีหนมนี่มือจะมังครับพี่น้องว่าน่ะวิธีการแข่ง ทวนทวนทวนเฮ้ยมาเบิ่งว่ามีหนมแล้วสิได้บ่ ใส่ได้เด็กตัว หัวกบเอ้ยบักหอยก็หลาย บักหอยก็หลายเด้อ
บ่มีน้ำใจ
โอ้ย หอยถิ่มบ่ที่บักหอยอ่ะ
ไม่เก่า บ่มีน้ำใจ
โอ้คนน่ะบ่ถือได้รอบนี่
รอบนี้
ไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำมันวิน
ปันปัน
ไปสอน
มาค่ะเดียวอ่ะ
ใส่ใส่ เออปาด เอามาสอนมาหันดีเนี่ย
อืม
ปาดปาด เออว่าบ่มีว่าบ่มีบัดมีวินก็บ่มี มันก็ได้เต็มคูแล้ว
จ้าเขา เขาเจ้าบอกเขาส่งเขาพวกเขาได้บักหลายเลย
บัดเจ้า เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เขา ได้สองตัว
เบิ่งมีตัวใหญ่นะสอนมาหันดีเนี่ย
แม่น
ปาดอ้วนเนื้อแท้
ก็ลงมาหันน่ะ
ปาดปาด
เห็นหมูมา
เห็นหมูมากก็เลยมวน ปาดมีวินก็ได้เบิ่งมีฝนได้ไปมีฝนเจ้า
ว้าวต้องมาหอด
เบิ่งบนน่ะ
ตัวเขาบ่ได้ฉันได้หยัง
ตัวยังฝนได้เต็มคู่แล้วนะ
เออจะต้องว่ามันยัง
ต้องติดตามตอนต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานก็มาหลายดอก ไปพายเบิ่งมีเออยู่ทางพูนมีเอ หายังกับหมานดอกเฮา เราเป็นคนหมานมีเอ ไปเรื่อยๆไปม้วนได้ไป เบิ่งไปม้วนเราส่วนเราส่วน มันน่ะ เบิ่งเบิ่งโอ้ยไปม้วนก็ได้มา เบิ่งไม่เอมันน่ะล้มปูล้มป่วยไป มัน จวดเอ้ยเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเบิ่งไม่เอใกล้ๆก่อน อ่ามันน่ะตัวใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่ไง ตัวใหญ่ไงอยู่นี่
เออเนี่ย ได้หอดแมงดา หมันได้ไม่เอได้แมงดา
ของก็มาฮอด
นี่นม
มาฮอดได้สอนท่านได้
นะครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮาล่ะไปทวนทวนหมดละ น่ะ
ก็มาของก็มาเพิ่นได้หลายแล้วของก็มา
ได้หลายตัวฮอเพี่ยแม่ไม่เยอะได้บาทสิบเทีย บาทสิบตัว คนน่ะ
นี่ก็ไปเขียนหน่อย
คนน่ะครับนั่นละวิธีการนี่แข้งวิ่งแข้งวิ่งวิธีการแข้งโอ้นมันเลียนลงไปพุ่นหมดแล้วพวกน่ะมองกลางกลางมันน่ะมันลงไปน้ำน้ำน่ะ มาซ่อนอยู่นี่พอถึงน้ำพุดอกไม่นอนนี่ก็ชมทิวทัศน์บรรยากาศแดดร้อนๆสักก้อนพี่น้องอุ่นไม่กบ ไม่กบไม่แห้งได้หลายหลาย ไปเบิ่งใกล้ๆก่อน เอาครับว่าเบิ่งน้ำไม่แห้งวันนี้ ทวนทวนอยู่หมดนะพี่น้องเอ้ย สอนดีครับ เอางัวคอกไปแห้ง มันอยู่ในคอกวะ เบิ่งครับโอ้มันแดด
คือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวได้รอบละโตก็ดี ก็แดดฮ้อนพี่น้องมึงบรรยากาศ วิถีบ้านเฮาไม่แห้งก็ได้หลายเติบแล้วล่ะ ไปเบิ่งน้ำพญมนนี่ก็พญมนแล้วจังสอนเก่ง เบิ่งน้ำพญมนวิธีการสอนคนครับสอนแบบนี้ละ วิธีการแข้งหัวกบ ได้เพียกสิบตัวไป ป้าเที่ยสองเลย หมดพญมนว่ากันพอได้ถ่ายคลิปนี่หมานนี่เนี่ย
ผมก็มาผมก็มา
เขาจะมา ติดตามตอนต่อไปพี่น้องว่าสิได้หน่อยได้หลายคนทีมงาน เต็มธงเต็มทางมันเนี่ยโอ้ยคน น้ำขอนน้ำขอน แล้วครับหลังจากที่เขามาสอนได้ก็มาเบิ่งผลงานมันนี่ซ้อมเมียแล้วไปหมดได้หลายไปเจ้า โอ้ยไปหมดมาได้ปะนะเบิ่งก็สอนทวนทานทวนทาน อันนี้ของไม่แห้งโอ้ได้หลายแท้ อันนี้ของไม่ฝนมีตัวใหญ่พี่น้องมึง
ตัวใหญ่ซ้ำปลาดุก
ตัวใหญ่ครับแต่บางเนี่ย หัวกบนะ มันอ้วนคักอ้วนเนี่ย
พอปนแล้ว
เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเบิ่งพญมนไปเบิ่งของพญวิน
กินยาให้หยังอ๋อแล้วก็กินรถ
ไปเบิ่งไปเบิ่งของพญวินพุ่นล่ะผู้เพิ่นเก่งพญวินเพิ่นเก่งขนาดเลย ใส่ขี้พร้อม ไม่ใส่ขี้ไม่ใส่ขี้ ไม่ใส่ขี้เปิดไม่วินก็ได้หลายแท้ ได้หลายก็มู่นะเบิ่งนะ
สอนเมียแล้วก็มาใส่ขี่ตัวพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ปาด
ในครูอีกพี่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 
ในกูก็เต็มเลย ว่าแต่บ่มี สอนว่าหมานเองนะพญมนนะ
สอนประมาณ
เบิ่ง
ว่าแม่นดอกมันหาหมู่กันเนี่ย
เบิ่งครับบรรยากาศทงไห้ทงนา คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แล้วพี่น้องพี่เดียกับพามาชมทิวทัศน์
สูบเขาสูบน้ำ
สูบน้ำออกจาก ออกจากน้าสิบ้านเขา
เบิ่งเขาขึ้นน้ำไปเบิ่งเขานั่นน่ะเบิ่งเขาน้ารอบข้างกันมา
นะครับ พูนไม่เออยู่บนพูนอยู่ไกลวันน่ะข้องหม้ออยู่บนน่ะ
นะเจ้าของ
ได้หลายใส่ขี้หัวอยู่บนนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้แหล้วครับพูนไม่ยนมก็อยู่ไกลไกล สวัสดีครับ